oneD สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อยู่กับเราแล้วนะครับนั่นก็คือน้องตงตงแล้วก็น้องเฟย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
เราเชิญมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หลาย
้
ๆ คนนอกจากได้ดู Super Match แล้วตอนเย็นนะฮะ ตอนสามทุ่มครึ่งเนี่ยจะได้ดู My Sassy Princess Snow White สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นตอนของพวกคุณสองค
ครับผมโอ
น
เย้
้
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะคงต้องถามคุณตงตงก่อนละกัน
อ่าอ่า
นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นสายฮิวจริงๆ
ครับ
ใช่
ฮิวใจให้กับทุกคนในกองทั้งผู้กำกับ
อืม อ่า
ทีมงานนักแสดงใครมีปัญหาอะไรแค่ไปหาคุณคุณฮิวใจให้หมดดูแลรักษา
โอ
รวมไปถึง้ของน้องเฟย์ด้วยเอ
โอ้โห
อ
ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
อย่ามาปิงปองบอกฉัน
คือคือ
ปิงปองก็บอก
อะไรนะฮะ
ปิงปองก็บอกพี่ปุ๊กกี้ก็บอกแก้มก็บอกว่าคุณเนี่ยสายฮิว
อืม อ่า
บางเรื่องเท่านั้นนะเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นแต่ว่าหลักๆแล้วอะไรเงี้ยผมก็ยังไปปรึกษาเขาอยู่เลยฮะก็ต้องให้ยกให้เป็นผู้กำกับครับให้คุณแก้วแล้วกัน
เออ
เพราะว่ามีอะไรก็ก็จะไปหาพี่แก้วเป็นหลักครับแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
ถ้ามีใครมีอะไรเราคือกองเราอะฮะเราจะคุยกันตลอด
อือหือ
คือใครมีอะไรไม่สบายใจเนี่ยคือเราก็จะจะคุยกันให้กำลังใจกันตลอดนะฮะ
อ่าน้องเฟย์ล่ะครับเล่นละครเรื่องแรกได้มาประกบกับรุ่นใหญ่เต็มไปหมดเลยโอ้โหพี่สาวเราเนี่ยมีทั้งแก้มวิชญานีปุ๊กกี้
เออเออ อ่ะโห
ปิงปอง
โอ้นี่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 
และนี่คือน้องคนเล็กน้องเฟย์เป็นสโนไวท์โอ้เป็นไงบ้างเล่นเรื่องแรกเจอกับคนที่แบบเรียกว่าชำนาญเชี่ยวชาญในการแสดงทั้งหมดเลย
เออ เนาะ
เฟยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากค่ะไม่ใช่แค่นักแสดงที่แบบคุณภาพขนาดนี้คือทั้งทีมงานผู้กำกับพี่แก้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือทุกคนแบบพร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเล่นกับพี่ตงเป็นเรื่องแรกคือเขาเขาพร้อมที่จะ
เออ
support เราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเลยใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเราที่แบบได้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราค่ะ
อ่ะอ่ะ เฟย์เฟย์ดีใจที่ได้เล่นกับพี่ตรงหรือว่าเขินที่ได้เจอพี่ตรงฮะ
เออ มีคนเมาให้ฟัง
เอ
ดีใจดีใจ
นะ
อ เห็น
มีคนเมาให้ฟังนะ
เห็นบอกถึงขั้นเขินเล่นไม่ไหวเลยเหรอตอนแรก
เออ
ว้า
จริงๆจริงๆอย่ามาใช่ไหมเขาบอกว่าหนูว่าเขินเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ไปเอาข่าวมาจากไหนคะแหล่งข่าวจากไหน
<laughs> เออแต่พี่ตรงเขาแบบว่าออร่าแสงสว่างเหมือนหลอดไฟถูกไหม
ใช่ใช่ไม่คือต้องเล่าอย่างนี้ว่ากองเราอะคือพี่ตรงอะจะเป็นแสงสว่างของทุกคนในกองไม่ใช่แค่เฟย์นะคือจะเป็นกำลังใจของทุกคนที่จะแบบข้าวตรงตรงมาแล้ว
เออเออเออ
เพราะว่า เพราะว่าแบบว่าจะจะเป็นคนที่แบบมี energy เยอะเป็นคนแบบเออใช่
ครับ โอ้
อืมอืมอืม
แล้วเออมันจะมีแค่ช่วงแรกๆอะค่ะที่เฟย์รู้สึกว่าแบบเขินๆหน่อยเพราะว่าจะยังไม่ค่อยได้ทำความรู้จักอะไรกันเยอะเวลา
ครับ
อืม
ต้องเข้าฉากด้วยกันช่วงวันแรกๆก็จะแบบเกรงๆนิดหน่อยค่ะแต่ว่าหลังๆก็
เออ เอ้ย
หลังๆก็สนิทแล้วเออ
อยากรู้พี่อยากพี่อยากรู้ว่าพี่ตรงเนี่ยเขามีวิธีการละลายพฤติกรรมหนูยังไงให้หนูเนี่ยไม่เก่งไม่เขินเขา
เออ
ก็เลยสนิทกันเพราะพี่แอบได้ยินมาว่าหลังๆเนี่ยพอสนิทปุ๊บหนูนี่ชอบแกล้งชอบแซวพี่ตรงเขาตลอด
จะบอกว่าผู้หญิงกองนี้น่ากลัวมากค่ะ แต่ จะจะเป็นฝ่ายที่บูลลี่ผู้ชายค่ะ
เออ
สองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสอง
จริงๆจริงๆผมโดนทำร้ายนะครับอยู่ที่กองนี้เขาลุมผมกันนะฮะ
เอ้ามันตรงกับตอนสโนไวท์ไงเอ้ยสโนไวท์มันต้องสู้อ่ะมันต้องเอ้ยไม่ยอมดิเออ
เอ อ ใช่ไหม เพราะว่าสโนไวท์ในเวอร์ชันนี้มันมีความแตกต่างจากที่เราเคยอ่านนิยายฟังนิทานมาถูกป่ะ
ถูกค่ะ
นะ
ยังไงยังไงเห็นบอกว่าคุณเนี่ยเล่นเป็นสโนไวท์แต่จากตัวอย่างเนี่ยเราเห็นสโนไวท์ในเรื่องถูกบูลลี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะคือสโนไวท์ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองนะคะจะค่อนข้างแตกต่างกับในนิยายที่เราเคยอ่านมาเลยคือแต่ก่อนเนี่ยมันจะ
อืม
represent แค่ความสโนไวท์เนี่ยจะมาคู่กับความสวยงามถูกไหมคะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับความ strong มากขึ้นมาพร้อมกับผู้หญิงที่ฉลาดอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะทำให้เห็นว่าสโนไวท์แบบผู้หญิงในเวอร์ชันเนี้ยเขาจะรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเขายังไงแล้วก็ต่อสู้
อืม
เออ
กับ สังคมกับสิ่งรอบข้างที่แบบมาทำร้ายเขายังไงค่ะ
คือผมจะบอกเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นตอนที่น่าชมมากๆมันมีความสำคัญมากแล้วมันเหมือนกับปัจจุบันมากๆเพราะอะไรรู้ไหมในเรื่องของสโนไวท์เนี่ยมันจะมีแอปเปิลอาบยาพิษ
อืมอืม อ่าอ่า
แล้วก็มีเจ้าชายแล้วก็มีสโนไวท์
อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง มันมีเหมือนกันหมดเลยแต่มันไม่มีแล้วแอปเปิลอาบยาพิษมันมีแต่แอปเปิลที่เราเปรียบเปรยออกมาเหมือนคำบูลลี่จากสังคมที่แบบ
เออ อ่า เออ
เฮ้ยคนปัจจุบันเนี่ยโดนแล้วมันก็กระทบต่อจิตใจซึ่งน้องเฟย์เนี่ยมาถ่ายทอดบทบาทนี้ส่วนตรงๆคุณก็เป็นเจ้าชายต่อไป
อ่า อ่า
คุณก็มีออร่าต่อไปนะฮะเอออันนี้ตรงๆคุณมีวิธีการปรับจูนสอนน้องยังไงในเรื่องของการแสดงบ้างเพราะว่าน้องเขาเป็นเรื่องแรกเลย
ครับ คือคือหลักๆก็จะให้กำลังใจครับแล้วก็คือผมไม่ว่าผมจะไปผ่านมากี่ไปกี่สังเวียนแล้วผมจะบอกว่าเฮ้ยผมเริ่มจากศูนย์เราจะเริ่มจากศูนย์ไปพร้อมกันนะคือเรื่องนี้ผมก็จะเริ่มจากเริ่มจากเราจะสู้ไปด้วยกันคือไม่ว่าตัวละครนั้นจะผ่านอะไรเฮ้ยเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะผ่านมันไปด้วยกันเพราะว่าน้องเป็นเรื่องแรกเลยครับผมอยากให้น้องเนี่ยภูมิใจนะภูมิใจในผลงานของตัวเองเรื่องแรกก็คืออยากให้เต็มที่เพราะฉะนั้นนะผมจะเปิดกว้างให้เล่นเลยคือไม่ต้องตามบทก็ได้แต่ให้ความหมายมันคงเดิมแต่จะเล่นถ้าเฮ้ยเทคนี้ไม่ชอบเอาใหม่ได้
อืม ครับ อืมอืม ครับ
สองรอบสิบรอบผมก็เล่นให้ได้ถ้าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน fulfill กับสิ่งที่เราทำออกมาแล้วผมอยากให้น้องภูมิใจกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเป็นการให้กำลังใจครับเพราะว่า
อืม
อยากให้มีความสุขในการทำงานเนาะอยากให้แบบสนุกสนุกกับสิ่งที่เราเล่นถึงแม้มันจะมันจะไม่กี่ตอนแต่อยากให้เป็นไม่กี่ตอนที่มันมีค่าที่สุดสำหรับ
ครับ
โอ้
น้อง
โอ้โห
โอ้พูดดี
สำสำคัญคือใน Snow White สองพันยี่สิบสองเนี่ยตงตงเองเป็นเหมือนกับเจ้าชาย
ฮะ
ของเฟย์ในเรื่องแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าสุดท้ายจะลงเอยยังไงนะ
ครับ
แต่นั่นแปลว่าเรื่องนี้จะทำให้คนหลายๆคนมีความมั่นใจมากขึ้นว่าคุณเป็นอย่างไรคุณคุณภูมิใจเป็นอย่างนั้นถูกไหม
อืม
เขาได้ยินเราอยู่ใช่ไหม
ฮัลโหล
อะไรนะ
<laughs> เขาได้ยินเราอยู่ใช่ป่ะ
สัญญาณไม่ค่อยดีขอโทษทีค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีปัญหาเรื่องสัญญาณ
อ่าในเรื่องนี้เราจะได้เห็นสิ่งที่เฟย์ต้องเผชิญกับคำต่อว่าคำบูลลี่ที่เปรียบเสมือน
ครับ
Apple Peach ในยุคปัจจุบันถูกไหมฮะ เราจะได้เห็นเฟย์จัดการหรือว่ารับมืออะไรยังไงบ้างไหมในเรื่อง
ใช่ แน่นอนค่ะ คือเฟย์มีหน้าที่ที่จะถ่ายทอดตัวละครของสโนว์เนาะซึ่งก็เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าสโนว์เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยกล้ายังแบบไม่ค่อยเจนต่อโลกเท่าไหร่แต่ว่าพอมันเจออะไรมาสักอย่างเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมาในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะมาสู้ให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเขายังไงค่ะ
อืม
เออ
แน่นอนว่าจัดจ้านเผ็ดร้อน
อือหือ
โอ
แน่นอน
อุ้ยไม่ธรร้มดาสโนไวท์สู้คนซะด้วย
ใช่ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงหมด
ใช่ สุด
อ่า
นะฮะจะมีคู่ที่เหมาะสมสำหรับตัวเองแต่ในเรื่องนี้สโนไวท์จะเจอคู่ของเขาหรือไม่ก็รอติดตามแล้วกันผมบอกได้เลย
เออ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 
ครบรสความฮามีจัดเต็มเพราะว่าแก๊ง
อ่าฮะ
นางฟ้าปิงปองปุ๊กกี้แก้มวิชญานีและยังมีบะเจ้าโจ๊กเป็นผู้จัดการให้กับคุณตงตงเขาอีกด้วย
ครับ พี่โจโซคูเหรอ
พี่โจ๊กโซคูก็มาด้วยเอาทั้งคู่ฝากหน่อยละกันสโนไวท์ตอนนี้ครับ
ว้าว
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ยครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับดูสดกันนะครับ คือไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่โอ้มีความใหม่มากใหม่แบบว่าเฮ้ยสามารถไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันได้เลย แล้วก็ให้ความรู้อะไรต่างๆ แล้วก็เชื่อว่าคนที่ได้ดูแล้วเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็จะสนุกไปกับพวกเรานะครับ ก็อยากฝากไปด้วยวันพรุ่งนี้นะครับ อี พี หนึ่งนะครับ เป็นตอนแรกนะครับ สามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวให้น้องฝากด้วย
ครับ
ค่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ Snow White สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทุกคนตั้งใจกันมากๆทั้งทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงนะคะ แน่นอนว่าจะสนุกตั้งแต่ตอนแรกแน่นอนค่ะ
คร
ครับผั
บวันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับขอบคุณ
ม สวัสดีคร
ขอบคุณนะ
ครับ
ับ
คะ
ขอบคุณนะครับ
My Sassy Princess ตอน Snow White สองพันยี่สิบสอง พรุ่งนี้ตอนแรกสามทุ่มครึ่งช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ครับ